ในปีที่ผ่านมานะคะ ถ้าเราพูดถึงสิ่งที่ขับเคลื่อนโลกเทคโนโลยีเนี่ย ก็คงหนีไม่พ้นเรื่อง AI กับพลังงานสะอาด แต่ว่าเบื้องหลังความก้าวหน้าทั้งหมดนี้ มีโลหะชนิดหนึ่งที่แต่ก่อนอาจจะดูเงียบๆนะคะ แต่ตอนนี้กลายเป็นดาวเด่นที่ราคาพุ่งสูงขึ้นมาก นั่นก็คือทองแดงค่ะ
ใช่เลยครับ ถึงขนาดมีคนเรียกทองแดงว่าเป็นน้ำมันชนิดใหม่ หรือ the new oil กันแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ เพราะมันเป็นวัตถุดิบที่สำคัญมาก ขาดไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นการสร้างศูนย์ข้อมูล AI ขนาดใหญ่ รถยนต์ไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งโครงข่ายพลังงานหมุนเวียนทั้งหมดเลยครับ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า ถ้าเราอยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมกับโอกาสการเติบโตของทองแดงผ่านตลาดการลงทุนเนี่ย มันมีเครื่องมือชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือ ETF ที่ชื่อว่า United States Copper Index Fund หรือในชื่อย่อว่า CPER
ครับผม
เราจะมาขยี้กันเลยค่ะว่ามันคืออะไร มีกลยุทธ์ที่น่าสนใจแค่ไหน แล้วก็เหมาะกับใคร โดยข้อมูลทั้งหมดนี้เราคัดมาจากบทวิเคราะห์ตลาด หนังสือชี้ชวน แล้วก็ข้อมูลทางการเงินโดยตรงเลย
ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่าเบื้องหลังตัวย่อ 4 ตัวอักษรนี้ มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า CUOPR นี่ ตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่คะ เวลาที่เราซื้อ CUOPR 1 หน่วยเนี่ย เรากำลังซื้ออะไรอยู่
เป็นคำถามที่ดีมากครับ CUOPR เนี่ยคือกองทุน ETF หรือ Exchange Traded Fund ที่ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก แต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือโครงสร้างของมันครับ เขาจัดว่ามันเป็น commodity pool
Commodity Pool
ครับ หรือกองทุนสินค้าโภคภัณฑ์
ขอขยายความตรงนี้หน่อยค่ะ หมายความว่ามันไม่ได้เข้าไปซื้อหุ้นของบริษัทเหมืองทองแดง แต่เป็นการลงทุนที่อิงกับตัวราคาทองแดงโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ วัตถุประสงค์หลักของ CUOPR ก็คือสร้างผลตอบแทนให้มันเคลื่อนไหวตามดัชนีตัวหนึ่ง
ค่ะ
ที่ชื่อว่า Summer Haven Copper Index Total Return หรือ SXCURI
อ๋อ
ซึ่งดัชนีตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้อิงกับราคาทองแดงที่ซื้อขายกันวันนี้นะครับ แต่มันไปสะท้อนผลตอบแทนจากการลงทุนในสิ่งที่เรียกว่า สัญญาซื้อขายล่วงหน้าของทองแดง
สัญญาซื้อขายล่วงหน้า
ใช่ครับ หรือ Copper Future Contracts ในตลาด COMEX ของสหรัฐ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เท่ากับว่าเป็นการลงทุนในมุมมองต่อราคาทองแดงในอนาคต ผ่านตลาดฟิวเจอร์สนั่นเอง แล้วกองทุนนี้ใหญ่แค่ไหนคะ ใครเป็นคนบริหาร
บริษัทผู้ออกคือ The Marigold Companies ครับ ภายใต้แบรนด์ US Commodity Funds จัดตั้งมาตั้งแต่ปี 2011 แล้ว ส่วนขนาดกองทุนหรือ AUM เนี่ย ข้อมูลล่าสุดจะอยู่ประมาณ 600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม
และมีจุดสำคัญที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยคือ CPER ไม่มีนโยบายจ่ายเงินปันผลครับ
ไม่มีการจ่ายปันผล นั่นหมายความว่าผลตอบแทนทั้งหมดที่นักลงทุนจะคาดหวังได้ ต้องมาจากการเปลี่ยนแปลงของราคาล้วนๆ ซึ่งก็ทำให้กลยุทธ์การบริหารจัดการนี่สำคัญมากๆเลย ดิฉันเห็นในข้อมูลว่า CPER มีกลยุทธ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครในการจัดการกับสัญญาฟิวเจอร์สพวกนี้ มันคืออะไรเหรอคะ
นี่คือหัวใจหลักแล้วก็เป็นจุดขายของ CPER เลยครับ กองทุนส่วนใหญ่ที่ลงทุนในสินค้าโภคภัณฑ์ผ่านฟิวเจอร์สเนี่ย มักจะเจอปัญหาใหญ่อันหนึ่งที่เรียกว่า Contango
Contango.
ครับ ซึ่งมันจะคอยกัดกร่อนผลตอบแทนไปเรื่อยๆ แต่ CPXSPR ใช้กระบวนการที่เรียกว่า optimization process เพื่อต่อสู้กับปัญหานี้โดยเฉพาะเลย
โอเคค่ะ คำว่า contango นี่ได้ยินบ่อยมากเลย ช่วยอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหมคะ มันเหมือนเราโดนค่าเสื่อมราคาอะไรแบบนั้นหรือเปล่า
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีเลยครับ Contango คือภาวะที่ราคาสัญญาฟิวเจอร์สที่ใกล้จะหมดอายุหรือเดือนใกล้นะครับ
ค่ะ
ดันมีราคาต่ำกว่า ราคาสัญญาเดือนไกลที่เราต้องไปซื้อใหม่ เพื่อรักษาสถานะการลงทุนเอาไว้
อ๋อ
พูดง่ายๆ คือเราถูกบังคับให้ขายของถูกเพื่อไปซื้อของแพงอยู่ตลอดเวลา
เหมือนเราต้องจ่ายค่าตั๋วแพงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อจะได้นั่งรถไฟขบวนเดิมต่อไป แค่คิดก็รู้สึกว่าขาดทุนแล้วนะคะ
ใช่เลยครับ การทำแบบนี้ซ้ำๆทุกเดือนที่เรียกว่าการ roll over เนี่ย มันจะทำให้ต้นทุนสูงขึ้น แล้วผลตอบแทนก็หายไปเรื่อยๆ แต่ในทางกลับกันมันก็มีภาวะที่เรียกว่า backwardation
Backwardation
ครับ ซึ่งเป็นสวรรค์ของกองทุนประเภทนี้เลย คือราคาสัญญาเดือนใกล้ มันสูงกว่าเดือนไกล
ก็คือเราได้ขายของแพงเพื่อไปซื้อของถูก
ถูกต้องครับ
ซึ่งกลยุทธ์ของ CWPAR ก็คือพยายามหาประโยชน์จากภาวะ backwardation นี้ให้ได้มากที่สุดล่ะคะ
ใช่เลยครับ กระบวนการ optimization ของ CWPAR ก็คือการพยายามเลือกสัญญา futures ที่มีแนวโน้มจะอยู่ในภาวะ backwardation มากที่สุดในแต่ละเดือน ซึ่งในสภาวะที่อุปทานทองแดงตึงตัวอย่างในปัจจุบันเนี่ย โอกาสเกิด backwardation ก็มีสูงขึ้น
อ๋อ
นี่จึงเป็นความได้เปรียบที่สำคัญมากของ CWPAR ที่ไม่ใช่แค่กองทุนที่ซื้อซื้อขายขายสัญญาไปเรื่อยๆ
เข้าใจเลยค่ะ เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมาก คือไม่ได้แค่เกาะไปกับตลาด แต่พยายามจะเอาชนะข้อจำกัดของตลาดฟิวเจอร์ด้วย แล้วถ้าเราไปส่องดูพอร์ตของ CWPR จริง ๆ ตอนนี้ ข้างในมีอะไรอยู่บ้างคะ
แน่นอนว่าสินทรัพย์หลักก็คือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าทองแดง ที่จะหมดอายุในเดือนต่างๆ ในอนาคตครับ
ค่ะ
อย่างเช่น มีนาคม พฤษภาคม กรกฎาคม ปี 2026 แต่ที่น่าสนใจคือเขามีสัดส่วนการลงทุนในกองทุนตลาดเงิน แล้วก็เงินสดสำรองค่อนข้างสูงด้วย
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นการวางหลักประกันสำหรับสัญญาฟิวเจอร์สที่ถืออยู่ใช่ไหมคะ
คาดว่าเป็นอย่างนั้นครับ เป็นการบริหารสภาพคล่อง แล้วก็ใช้เป็นหลักประกันตามกฎของตลาดฟิวเจอร์ส
พอเข้าใจกลยุทธ์ที่ฉลาดแบบนี้แล้วก็อยากจะรู้เลยค่ะว่า ในทางปฏิบัติมันสร้างผลตอบแทนได้ดีแค่ไหน ที่ผ่านมาตัวเลขเป็นยังไงบ้างคะ
ผลการดำเนินงานต้องบอกว่าน่าทึ่งมากครับ ถ้าดูย้อนหลังไป 1 ปี ผลตอบแทนจะอยู่ที่ประมาณ 35-38%เลยทีเดียว
เดี๋ยวๆนะคะ 35-40%นี่มันระดับหุ้นเทคโนโลยีเลยนะคะ ไม่ใช่ตัวเลขที่เราคาดหวังจากสินค้าโภคภัณฑ์อย่างโลหะเลย มันเกิดอะไรขึ้นในตลาดทองแดงกันแน่คะ ถึงได้มีความต้องการสูงขนาดนี้
มันคือภาพสะท้อนของคำว่า น้ำมันชนิดใหม่ที่เราคุยกันตอนต้นเลยครับ คือตอนนี้มันเกิดความไม่สมดุลอย่างรุนแรงในตลาดทองแดงทั่วโลก
อืม
ฝั่งความต้องการใช้หรือ demand เนี่ยมันพุ่งขึ้นจากทุกทิศทุกทางพร้อมกัน
ทุกทิศทางเลย
ครับ ไม่ว่าจะเป็น 1. การสร้างศูนย์ข้อมูลสำหรับ AI ที่ต้องใช้ทองแดงมหาศาล 2. กระแสพลังงานสะอาด
ค่ะ
ทั้งรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้ทองแดงมากกว่ารถยนต์สันดาป 3-4 เท่า แล้วก็พวกฟาร์มกังหันลมโซลาร์เซลล์
ค่ะ
และ 3 คือการอัปเกรดโครงข่ายไฟฟ้าทั่วโลกให้ทันสมัย ทั้งหมดนี้ขาดทองแดงไม่ได้เลยอะ
ฟังดูเหมือนเป็นพายุแห่งอุปสงค์ที่สมบูรณ์แบบเลยนะคะ แล้วฝั่งอุปทานล่ะคะทำไมคนทำเหมืองไม่เร่งผลิตขึ้นมาให้ทัน
นี่คืออีกด้านของปัญหาครับ ฝั่งอุปทานหรือการผลิตเนี่ยกำลังติดขัดอย่างหนัก มีการหยุดชะงักของเหมืองใหญ่ๆ อย่างเหมืองกราสเบิร์กในอินโดนีเซีย หรือปัญหาคุณภาพแร่ที่ลดลงในชิลี ซึ่งเป็นผู้ผลิตอันดับต้นๆของโลก
อ๋อเหรอคะ
ครับทำให้คาดการณ์กันว่าเฉพาะในปี 2026 นี้ ตลาดจะขาดดุลทองแดงถึง 330,000 ตัน
โห เมื่อของมีน้อยลงแต่คนต้องการมากขึ้น ราคาก็ต้องพุ่งขึ้นเป็นธรรมดา แบบนี้พวกนักวิเคราะห์เขามองไปข้างหน้ากันยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่มองบวกกันมากครับ อย่าง JP Morgan คาดว่าราคาเฉลี่ยในปี 2026 อาจสูงถึง 12,500 ดอลลาร์ต่อตัน
อืม
ส่วน UBS และ BMI ก็มองใกล้เคียงกันที่ช่วง 11,000 ถึง 13,000 ดอลลาร์ต่อตัน แต่ที่น่าตกใจกว่าคือภาพระยะยาวครับ S&P Global คาดการณ์ว่าโลกอาจจะขาดดุลทองแดงสะสมถึง 10 ล้านตัน ภายในปี 2040
10 ล้านตัน ฟังดูเป็นภาพที่สดใสมากสำหรับนักลงทุน แต่แน่นอนว่าการลงทุนอะไรที่ให้ผลตอบแทนสูงขนาดนี้ มันต้องมีความเสี่ยงซ่อนอยู่แน่ๆ CPER มีประเด็นอะไรบ้างคะที่เราต้องพิจารณาอย่างจริงจัง
มีหลายประเด็นเลยครับ และต้องพิจารณาอย่างรอบคอบด้วย เรื่องแรกที่เห็นได้ชัดเลยคือค่าธรรมเนียม หรือ expense ratio ครับ
สูงแค่ไหนคะ
อยู่ที่ประมาณ 0.97%ถึง 1.06%ต่อปีครับ
เดี๋ยวนะคะ เกือบ 1%นี่ถือว่าสูงมากสำหรับ ETF ในยุคที่กองทุนดัชนีแข่งกันกดค่าธรรมเนียมให้ใกล้ศูนย์ทำไม CPER ถึงคิดค่าธรรมเนียมแพงขนาดนี้ มันคุ้มค่ากับกลยุทธ์ optimization ที่เราคุยกันไปหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือค่าธรรมเนียมที่สูงนี้ก็เหมือนเป็นค่าตอบแทนสำหรับกลยุทธ์การบริหารจัดการที่ซับซ้อนกว่า ETF ทั่วไป เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบจาก Contango
อ๋อ ผลสำหรับสินค้าโภคภัณฑ์ก็น่าจะเป็นความผันผวนใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ และผันผวนมากด้วย ค่าเบต้าของ CPER สูงถึง 1.97
เบต้าเกือบ 2 แปลว่าถ้าตลาดหุ้นโดยรวมลง 10%เจ้า CPER นี่อาจจะลงได้ถึง 20%เลยเหรอคะ นี่มันความเสี่ยงระดับรถไฟเหาะเลยนะ
ถูกต้องครับ มันหมายความว่ามันมีความอ่อนไหวต่อสภาวะตลาดมากกว่าค่าเฉลี่ยเกือบ 2 เท่า แม้ในปี 2025 ที่ผลตอบแทนทั้งปีดีมาก ก็เคยมีช่วง 3 เดือนที่ราคาปรับตัวลงไปเกือบ 5%เหมือนกัน
อืม
ดังนั้นใครที่รับความเหวี่ยงแรงๆ ไม่ได้ อาจจะต้องคิดให้ดี
แล้วนอกจากค่าธรรมเนียมกับความผันผวน มีความเสี่ยงเชิงเทคนิคอะไรอีกไหมคะ
มีอีก 2-3 เรื่องครับ เรื่องต่อมาคือความซับซ้อนทางภาษี หรือ tax complexity เนื่องจากโครงสร้างเป็น commodity pool ในสหรัฐ นักลงทุนที่นั่นจะได้รับเอกสารภาษีแบบ K1 ซึ่งซับซ้อนกว่ามาก
ค่ะ
และวิธีคำนวณภาษีก็แตกต่างจาก ETF หุ้นทั่วไป อันนี้เป็นข้อควรระวังสำหรับนักลงทุนที่เกี่ยวข้องกับการยื่นภาษีในสหรัฐ
แล้วสภาพคล่องในการซื้อขายล่ะคะ ซื้อง่ายขายคล่องไหม
อยู่ในระดับปานกลางครับ แต่ส่วนต่างราคาเสนอซื้อขายหรือ Bid Ask Spread อยู่ที่ประมาณ 2.62%
ค่อนข้างกว้างนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับนักลงทุนที่คิดจะซื้อซื้อขายขายบ่อยๆ ในระยะสั้น เพราะจะโดนต้นทุนแฝงจากส่วนต่างราคานี้กินกำไรไปได้
และความเสี่ยงสุดท้ายที่เห็นในข้อมูลคือเรื่องความเสี่ยงด้านการติดตามดัชนีหรือ correlation risk มันคืออะไรคะ
ในหนังสือชี้ชวนของกองทุนระบุไว้ชัดเจนเลยครับว่า copper ไม่ใช่ตัวแทนที่สมบูรณ์แบบของตลาดทองแดง
ค่ะ
หมายความว่าราคาหุ้น ETF มูลค่าสินทรัพย์สุทธิหรือ NAV ของกองทุน ดัชนี SCI ที่เป็นตัวอ้างอิง และราคาทองแดงในตลาดจรหรือ Spot Price ทั้งหมดนี้อาจจะเคลื่อนไหวไม่สอดคล้องกัน 100%ตลอดเวลา
อ๋อ
มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า tracking error หรือความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้เสมอครับ
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว ถ้าให้สรุปนะคะ CPER ก็คือเครื่องมือการลงทุนที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่เชื่อในเมกะเทรนด์ของทองแดง ที่ขับเคลื่อนโดย AI และพลังงานสะอาด โดยมีจุดเด่นคือกลยุทธ์การบริหารที่ชาญฉลาด พยายามลดผลกระทบจาก contango ที่เป็นเหมือนมะเร็งของกองทุนสินค้าโภคภัณฑ์
แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับในข้อแลกเปลี่ยน นั่นคือค่าธรรมเนียมที่สูง ความผันผวนที่รุนแรงระดับรถไฟเหาะ และต้องเข้าใจอยู่เสมอว่า นี่คือการลงทุนในตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่มีความซับซ้อน ไม่ใช่การเข้าไปซื้อทองแดงจริง ๆ มาเก็บไว้
ค่ะ ซึ่งมันก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าสนใจมากให้เราไปขบคิดกันต่อ
เราได้เห็นแล้วว่า CPER เป็นหนึ่งในวิธีเก็งกำไรบนวัฏจักรขาขึ้นครั้งใหญ่ของทองแดงผ่านตลาดฟิวเจอร์ส แต่ข้อมูลก็ชี้ให้เห็นว่ามันยังมี ETF อีกประเภทหนึ่ง ที่ลงทุนในบริษัทเหมืองทองแดงโดยตรงเลย
อ๋อ มีแบบนั้นด้วย
ครับ อย่างเช่น ETF ที่ชื่อ COPX ซึ่งในปีที่ผ่านมาให้ผลตอบแทนสูงกว่า CPER ด้วยซ้ำ
น่าสนใจมากค่ะ
นี่จึงเป็นคำถามสำคัญที่อยากจะฝากไว้ให้คิดต่อครับว่า หากเราเชื่อมั่นในอนาคตของสินค้าโภคภัณฑ์ชนิดหนึ่งจริง ๆ ระหว่างการลงทุนในตัวสินค้าโภคภัณฑ์เอง หรือลงทุนในบริษัทผู้ผลิต แบบไหนคือทางเลือกที่ใช่สำหรับเรา